สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สุภูสุขคนนะครับเด้อนะครับผมนี่ก็อยู่กับช่องบ่าวตั้มครับ YouTube Channel นะครับมื้อนี้ก็ นะครับบ่าวตั้มครับอยู่นะครับคอกควายของน้องมาร์คครับผมบ้านนามลนะครับผมตำบลเซิมนะครับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้น้องเพิ่นว่าครับมีนะครับควายมาเปิดอยู่หลายตัวหลายโคมนะครับผม เดี๋ยวสิไปสอบถามนะครับว่าน้องเพิ่นจะเปิดราคาอะไรเป็นไหนนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตาม เป็นกำลังใจครับไอ้บ่าวตั้มครับหาควายงามราคาดีๆครับมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับมาร์คสวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้ก็ อยู่กับน้องมาร์คนะครับผมน้องมาร์คมีตัวไหนมาแบ่งพี่แบ่งน้องครับมื้อนี้นะ
มีแม่กับอีกแม่หนึ่งครับ
เป็นโคมแม่ลูกครับเอาโคมแรกเนาะ
แม่นครับ
โคมแรกกันก่อนนะครับผม โคมแรกเนี่ยได้ตั้งชื่อป่ะครับน้องมาร์ค
บอครับมีแต่ลูกเพิ่นครับ
ลูกตั้งชื่อแม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมความสูงของแม่นี่หลายปานใดครับ
137ครับ
137ประกันเลยป่ะครับ137เนี่ย
ประกันครับ
ประกัน137ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกมา4ตัวครับ
ที่ตัว
3ตัว4ตัวครับ
อันนี้ตัวที่3ตัวที่4ในท้องบ่
แม่นครับ
นะครับตัวที่4ในท้องนะครับตอนนี้สถานะเป็นไงครับแม่นี่ท้องหรือบ่ท้องครับเนี่ย
ท้องครับ
ท้องจะเดือนแล้วครับ
4-5 เดือนครับ
ประมาณ4-5 เดือนเนาะ
ครับ
ประกันให้พี่น้องไม่ได้ท้องเลย
ประกันครับ
ประกันท้องพร้อมนะครับผม
ครับ
นะครับเป็นโคมแม่ลูกครับพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ แข้งขาดีนะครับ137นะครับท้องพอคุ้มฝูงนะครับ4-5 เดือน นะครับ นี่ก็เป็นโคมนะครับเป็นโคมลูกไส้นะพี่น้องนะครับผมลูกไส้มัน7-8 เดือนมากๆประมาณนี้เนาะนะครับเบิ่งจากเขาเรามันอาจจะถึงปีนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับต้นโตดีนะครับแข้งขาดีนะครับ ตำหนิไม่มีนะครับผมเล็บโอ้แข้งขาไง นะครับนี่อัตลักษณ์ชัดเจนเลย นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับเป็นโคมแม่ลูก นะครับเป็นลูกตัวผู้นะพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับ แม่กระสูง137นะครับประกันท้องนะครับ ท้อง4 เดือน นะ จะเข้า5 เดือนนะครับผม งามๆเลย แม่ตำนี้อีหยังนี่ครับน้องมาร์คตำนี้
บ่มีครับ
บ่มีตำนี้เนาะ
ครับ
ประกันตำนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับผม นี่นะครับแข้งขาไงเลยนะครับ เล็บแข้งเล็บขาดีเบิดนะครับน้องเนาะ โอเค นะครับแค่รอแค่หลัง ต้นโตดีนะครับผมเอาน้องมาครับมาเป็นโคมแม่ลูกเนาะนะครับผมลูกผู้ท้อง4
ครับ
เดือน น้องมาร์คสีเปิดไปไรมาเลยครับแม่นี่
90,000ครับ
เปิดไป90,000นะครับเนาะ
แม่นครับ
เปิดไป90,000ครับพี่น้องนะครับ เป็นเอาไปพัฒนาครับ137 38นะครับท้องอีกนะครับ ซื้อ2ใน3มาเนี่ยเนาะนะครับผมซื้อ2ใน3น้องมาร์คเปิดไป90,000นะครับผม
แม่นครับ
โอ้นะครับเป็นต่อไปพัฒนาครับพี่น้องนะครับผม ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับนี่นะครับนี่ มีแต่เฟี้ยงครับพี่น้องนะครับก็นะครับ ประมาณนี้นะครับต้นตัวดีเบิด น้องกับประกันตำนี้ให้ทุกอย่างนะครับ ประกันทองประกันตำนี้ให้นะครับ น้องมาร์คเอาคมต่อไปเลยครับน้องมาร์คเอาเป็นคมที่สองนะครับเนาะ คมที่สองนี่ความสูงเพิ่นลายมาได้ครับน้องมาร์คนี่
130ครับ
130 เนาะ
130
ประมาณ134 35 ได้ปะ
5 ได้ครับ
ได้อยู่เนาะนะครับประมาณ134 35ครับพี่น้อง นะครับ เป็นลูกตัวแม่ นะครับนี่ ลูกตัวเมียนะครับ ผมเป็นโคแม่ลูกนะครับ ผม ประมาณจากปีแล้วครับน้องมาร์ค3 ปีกว่าเลยปะ
ได้ครับ
ประมาณ3 ปี 2 เดือน
3 ปีหน่อยๆครับ
เนาะ2-3 เดือนเนาะพันนี้เนาะ
แม่นครับ
ลูกควายสาวอยู่นะครับเป็นควายลูกแรกครับพี่น้อง นะครับ ผมลูกเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ3 เดือนบ่น้องมาร์ค
แม่นครับ
3 เดือนเนาะโอ้งามๆเลยพี่น้องนี่ครับนี่
ได้ครับ
งามๆเลยนะครับ เป็นโคมแม่ลูกนะครับ ผมแข้งขาดีป่ะครับน้องมาร์คนี่
ดีครับ
ดีอยู่เนาะ
ครับ
ตำนงตำนี้ยังมีป่ะครับผม
บ่มีครับ
บ่มีเลยนะครับตำนี้ไม่มีนะครับนี่ นะครับเป็นโคมแม่ลูกครับพี่น้องนะครับ ลูกตัวเมียนะครับ3 เดือน นะครับนี่ต้นตัวดี นะครับ แข้งขาดีเนาะโอ้นะครับต้นตัวดีพี่น้อง นะครับนี่ เขาเปิดหูฮักนะครับนี่นะครับ
อะไรอะ
อยู่นะครับผม นะครับ มีท้องว่างอยู่นะครับ โอ้มักตะลูกคนนี้แล้ว เนี่ยลูกขนงามเลยนะครับ เขาสวยๆเลยนะครับ เขาสวยดีนะครับ แข้งขาดีนะครับ เล็บเอียงบ่มีตำหนิน้องเนาะ ไม่มีตำหนินะครับเอาวันนี้นะครับ
แม่นครับ
ผมโคมนี่น้องมาร์คสิเปิดเวลามาไหนครับโคมนี่
90,000กันครับ
เปิดไปเก้ามือกันเนาะนะครับผมอันนี้ได้เป็นลูกแรกครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับกล้วยสาวลูกแรกนะครับ ตอนนี้สถานะท้องว่าง นะครับน้องมาร์คเปิดไป90,000ครับพี่น้องนะครับ ทั้งสองโคมนะครับ ผม น้องมาร์คลุงขอเบอร์นะครับผม
096-419-0135
0135เนาะ
แม่นครับ
น้องมาร์คนะครับ ผม ผู้ใดมาโคมใดนะครับ ผมมีตัวนึงมา
แม่นครับ
เอามาเลยครับ ผมเอามาเลยน้องมาร์คว่าเพิ่นว่ามีนะครับ เป็นนุ่มน้อยนะครับ มาเปิดราคาให้พี่น้องนะครับ พี่น้อง นะครับนุ่มน้อยจักปีแล้วครับน้องมาร์คนี่
2 ปีเต็มครับ
2 ปีเต็มนะครับ ผม โอ้ยนะครับ ตันจิลืออยู่ครับพี่น้องนะครับ ผมเอานะครับผู้ใดเบิ้งนะครับ มันนี้มีนุ่มน้อยครับมานะครับน้องมาร์คมาเปิดราคาให้นะครับ ผู้ใดอยากเอาไปนะครับ
เป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
จับสัตว์นะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ2 ปีแล้วน้องมาร์คเนาะ
แม่นครับ
เสื้อไซส์เราก็เอาไปไหนเนาะพ่อหูบ่
บ่
หูเนาะ พรบ้านเท่าไหร่เนาะ
ลูกบนบ้านคือกันนะครับ
นะครับ แข้งขาบักใหญ่เลยครับพี่น้องนะครับ2 ปี นะครับนี่ ต้นตัวดีนะครับ เป็นกล้วยเถือกครับพี่น้องนะครับกล้วยภูนะครับนี่ นะครับผู้ใดเอาไปอยากไป จับสัตว์นะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ แข้งขาดีนะครับ ผมนี่ นะครับ ให้ตรงดีนะครับ แข้งขาเรียบเอียงตำหนิไม่มี นะครับเขาสวยๆเลยนะครับเปิดดี นะครับผม ต้นโตดีไม่มีตำหนิน้องมาร์คเนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนินะครับ ไอ้นุ่มหน่อยน้องมากจะเปิดไปแล้วนะครับนุ่ม
50,000ครับ
เปิดไป50,000
ครับ
ไม่ ต่อได้ป่ะครับนี่
ต่อได้ครับ
ต่อได้ทุกคมบ่
ต่อได้ทุกโคมครับ
ไม่ลุงว่าจะต่อได้เลยครับ <laughs> เอานะครับพี่น้องนะครับผู้ใดเบิ่งคลิปของน้องมากอยู่นะครับเด้อนะครับสนอกสนใจตัวใดนะครับ ว่าจะเป็นลังไม้นะครับผมหนาไม้ นะครับ น้องมากครับหนุ่มน้อยหัวใจรักควาย นะครับก็ฝากติดตามน้องนุ่งนะครับ อนาคตนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมนี่ ไก่แน่นอนนะครับบ่ว่าจะเป็นควายหรือว่าเป็นน้องนะครับผม ครับน้องมาร์กนะครับ บ้านนามลนะครับตำบลเซิมนะครับพี่น้องอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย นะครับฝากคอกควายนะครับของ บ่าวหนุ่มหน่อยผมไม่น้ำนะครับเด้อนะออมใจ นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่นะครับสนุกสนใจก็โทรหาน้องมาร์กได้เลยนะครับ โอเคครับผมอ่ะนะครับวันนี้ก็นะครับขอขอบคุณนะครับน้องมาร์คนะครับที่ เปิดคอกเปิดราคานะครับให้ FC นะครับได้รับชมนะครับผม ก็ฝากติดตามน้องครับผมนะ ขอบคุณครับ FC ที่เบิ่งคลิปนะครับน้องมาร์คจนจบ นะครับผมก็พอกันคลิปหน้านะครับวันนี้บ่าวตั้มครับน้องมาร์คเดล่าแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ